สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาว เอ้ย หวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรหลานเนาะ หวยฮานอยสูตรหลานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานเฮงปังกันไหมคะทุกคน หวยฮานอยนะคะ โอ้ เจอฮานอยวันพระไปเนาะ เบิ้ลกระจุยกระจายเลยนะคะ ก็ตามคาดนะคะ วินแตกรอบปกติแล้วก็ VIP นะคะ วินนางแตกนะคะ เจาะเข้า 76 เนาะ เจาะเข้า 76 2 ไปไหนคะ 2 ไม่ทำงานเลย 2 ทำงานแค่นอยกิจ แอดนึกว่าเปิด 2 มาแล้ว จะ 2 มาแล้วนะคะ นี่ใครได้กลับหัวเอาไหมคะ นอยกิจนี่ให้ 652 มันออก 692 เอ้ย มันออก 952 นะคะ 925 เนาะ มาดูนะคะ วินแตกที่ 688 ปกติ 455 VIP นะคะ 606 สามัคคีนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าใครเล่นอะไรบ้าง แอดก็นี่ 60 นะคะ 06 นี่เข้าไปสามัคคีนะคะ เข้าไปสามัคคี 76 ก็เข้าตรงๆเลย พิเศษได้กันไหมเนาะ 7 นี่ทำงานดีเนาะ 74 ถ้าไป 74 โอ้ ไป 74 ได้ทุกนอยเลยนะคะ แต่ว่า 2 2 เอา 2 คือเป็นแนวนี้ 2 บ่มา ไม่ 2 ไปใสค่ะ โอ้ย 2 ไปสอบบ่ 2 ไปนาไปเรียนไปหยังบ่ หวยเล่นยากนะคะ หวยวันพระเล่นยากเนาะ ว้าย ข่อยเป็นกองเชียร์พวกเจ้า <laughs> แอดเป็นกองเชียร์ช่วงนี้นะคะ แอดพักนะคะ กองเชียร์อย่างเดียวเลยค่ะช่วงนี้ โอ้ ไผหมานไผเฮงไผปังดีใจนำเด้อ เป็นจังใดกันแน่เนาะ อู้ น่าเสียดายเนาะ ไอ้ 688 นี่ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็น 8 ได้ไหม หวยออกแล้วแม่นคัก อีหลีหั่นล่ะ อยากได้ตัวหนึ่งจื้อดี สามตัวเนาะ จักคู่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ รอบเดียวใส่มันจัก 100 คูณ 100 เบิ่งว่าซั่น โอ้ 100 คูณ 100 ก็ย้านเขาบ่จ่ายเฮ้ย 10 บาทเขา 20 บาท 30 จังซี้ล่ะ บ่ต้องเอาหลายดอก แต่ว่าเอาคู่มื้อเนาะ เอาสามตัวเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าอ่านนิยายเยอะนะคะ มโนว่าเจ้าของถืกค่ะ มโนว่าได้เงินนะคะ นี่แหละแอดอ่านนิยายหลายค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วินก็เข้าไปที่ 688 เข้าไปที่ 455 เข้าไปที่ 606 นะคะ วันพระเนาะ เอ้ย วันพระกับเบิ้ล เบิ้ลสองหน่อยเลยนะคะ เบิ้ลสองหน่อย สามหน่อยเลยนะคะ เบิ้ล กาชาดนี่คนก็เล่นเยอะนะคะ พี่น้อง โอ้ 17 17 ตอนซ้อน 17 71 เด้ว่าให้ 18 มา 17 ตอนซ้อนเนาะ มี 77 มันมา 88 เฮ้ย นี่ดิ 71 ค่ะ นี่ 71 เอ้ย จะแม่นเฮ็ดบาป เฮ็ดโพด เฮ็ดโพ เอฟซีข่อย หมานเฮงปังกันไหมคะ พอได้กันไหมคะทุกคน โอ้ วันพระใครสู้ไหวนี่แอดนับถือเลยนะคะ วันพระวันโกนนะคะ แอดสู้ไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ก็ชอบชอบนะคะ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเนาะ เอ้า ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเลยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งตึ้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 งเนี่ย เวลาแอดนะคะ เวลาแอดแบบว่าลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเด้อ พูดผิดพูดถูกทำคลิปมาเป็นปี 2 ปีแล้วก็ไม่ชินค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรทำเนาะ ได้คุยกับทุกคนนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ แอดก็อยากจะไลฟ์สดวันนี้ที่จริงว่าวันนี้จะไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดแบบว่าไลฟ์สดหวยไทยนะคะ ไลฟ์สดหวยไทยสูตรล้านนะคะ วันที่ 5 วันที่ 6 แล้ว เอ้า รอวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วกันนะคะ ทุกคน ว่าจะไลฟ์สดสูตรล้านสักหน่อยนะคะ หวยไทยนะคะ หวยไทยตาราง 3 ตัวก็ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ หลับอีกแล้ว <laughs> กินข้าวแล้วหลับ โอ้ย ตอนบ่าย 2 นะคะ ว่าจะแบบโหยังไงวันนี้ก็ต้องไลฟ์สด โอ้ มื่นตาบ่ขึ้น บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว ตั้งแต่ปวดหัวนะคะ ช่วงนี้ปวดหัวดีดีๆ จะเป็นอีหยังค่ะ ปวดหัว ปวดหัวมัวเก่า หิวค่ะ หิวข้าว ลดหุ่นช่วงนี้ เป็นหงุดหงิดหงุดหงิดไหม ลดหุ่นเด้ อยากกินหยังก็อืนน้ำลาย อึกอึกอึก โอ้ย แอดเห็นเก่าเลยแอดหลอน แอดหลอนเก่าค่ะ เอามาดูฮานอยของวันที่ 7 นะคะ วันพุธที่ 7 เอ้ย วันศุกร์ที่ 7 เนาะ ก็ทั้งหวยลาว หวยฮานอยเนาะ มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะ มาดูนะคะ ให้ไปที่ 9 นะคะ เม็ดเดียวร้อนเก่าหรือบ่พวกเจ้า ให้ไปที่ 9 นะคะ 029 ค่ะทุกคน เม็ดเดียวให้ไปที่ 029 นะคะ นี่ 3 ตัวก็คือเด่นที่ 0 เด่น 2 เด่น 9 นะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 9 นะคะ เอา 2 ตัวนะคะ จับคู่ 2 ตัวให้ไปที่ 29 57 41 94 นะคะ 4 คือหลายแท้ เน้น 2 ตัวนะคะ ให้ไปที่ 29 แล้วก็ 57 นะคะ 3 ตัวนะคะ ให้ไปที่ 025 เอ้ย 029 นะคะ 5 757 410 แล้วก็ 947 นะอย่าลืมนะคะ นางมีปัญหากับ 6 กับ 9 ตลอดนะคะ ถ้าใครพอมีทุนหรือว่าถ้าชอบนะคะ จะไปนะคะ อย่าลืมกลับหัวเอาเด้อ อย่าลืมเอากลับหัวเอานะคะ ทุกคน 6 กับเก้าปัญหาลูกแตกวินนะคะ วินแอดก็เอา 3 ตัวของนางมาทำวินให้ทุกคนเนาะ 029 นะคะ 5741 นะคะ 029 5741 ห่วง 8120 6204 นะคะ วงกลมเกินไปหน่อยนะคะ เพลินไปหน่อย สูตรรองนะคะ อันนี้เป็นสูตรรองเนาะ ตัวเน้นของสูตรรองอยู่ที่ 81 นะคะ แล้วก็ 20 นะคะ นี่นะคะ 81 20 62 24 นะคะ ตัวเน้นอยู่ที่ 81 แล้วก็ 20 มาดู 3 ตัวนะคะ 3 ตัวอยู่ที่ 481 420 624 244 เอ้า หวยคือมีแต่ 4 แท้ค่ะ หวยบ่แม่นมื้ออื่นลาวพัฒนา 4 สิมาบ่ เอา หวยคือมีแต่ 4 แท้ แอดเดาเอาค่ะ เอานี่นะคะ พิจารณากันดูนะคะ 481 481 เนาะ 481 ตัวเน้นนะคะ แล้วก็ 420 นะคะ อันนี้เป็นสูตรรองนะคะ ใครชอบวินสูตรรองก็เอาเนี่ยค่ะ ไปทำวินกันดูนะคะ โอ้ย ตอนอัดคลิปมันก็ไม่ง่วงนอนนี่ทุกคน พออัดคลิปให้ทุกคนทีไรง่วงทุกทีนี่ ง่วงตาสิปิดแล้วค่ะ บัดพอไปนอนอีหลีบ่หลับเด้ค่ะ ไถลเบิ่งนั่นไถลเบิ่งนี่อยู่เนาะ เอ้า ดูนะคะ สูตรของหลานนะคะ แอดก็จะพยายามปล่อยให้ไวนะคะ ช่วงนี้อุบัติเหตุหน่อยนะคะ ช่วงนี้ปล่อยหลายสูตรหลายอัน แอดก็สับสน <laughs> จักสิปล่อยอันใดก่อนแน่นะคะ ทุกคนบอกว่าให้ปล่อยเลขเด่นก่อน แอดก็พยายามปล่อย มันก็เด่นเหมิดสู่สูตรเอาโลดเนาะ แอดก็ปล่อยสู่อันนี้ล่ะค่ะ เอ้า ก็ตามนี้แหละค่ะทุกคน ตามนี้แหละ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ เนาะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ พรุ่งนี้ขอให้แตกสามตัวตรงเด้ทุกคน เล่นตัวใดก็ขอให้แตกปังๆ เด้อ อีหยังคือมีแต่ 4 แท้บุล่ะ มันบ่แม่น 4 สิมาบ่คะ 4 นะคะ 4 ช่วงนี้ลาวพัฒนา 4 ก็ลั่นดีบ่ 4 หัวก็มาเด้เนาะ เอานี่ล่ะค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะทุกคน สูตรหลักนะคะ ตัวเน้น 2 ตัวอยู่ที่ 29 29 นี่ก็ห่างหายไปนานเนาะ ตั้งแต่หวยลาว หวยไทย ยันหวยฮานอยเลย แอดหาเห็นคนถามหา 29 เยอะมาก 29 อัดเน้นๆ งวดก่อนนะคะ บ่แม่นมันสิมาออกงวดนี้บ่ บัดงวดก่อนหน้านั้นพากันอัด 93 นะคะ มันออก 9 อะไรนะ มันออก 9 อะไรคะ ออก 99 งวดนี้พากันอัด 98 มันออก 93 <laughs> นี่ละงวดที่จะถึงวันที่ 7 นี่มันสิออกเก้าหยังบาดนี้ เอาเม็ดเดียวยิ่งให้ 9 นะ เอาพิจารณากันดูค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี แตกสามตัวตรง สวัสดีค่ะ